สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเล็กและครูมิ้นมาเจอกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ ใครว่าไปโรงเรียนไม่สนุก เวลาเราไปโรงเรียนเราได้เจอเพื่อนๆ และคุณครูที่ใจดีนะคะ และในโรงเรียนยังมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำเยอะแยะเลย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปโรงเรียนของกุ๋งกิ่งกันนะคะ ไปเลยค่ะ
กิ่งไปโรงเรียน เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพนพดลกำจรไพศาล เอกอี้เอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ้งกิ่งงัวเงียตื่นนอนเอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยหน้า แม่ปลุกลุกเถอะกุ้งกิ่งขี้เซาจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟันวันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ้งกิ่งตื่นขึ้นทันใดพลันนึกขึ้นได้วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไวใส่ชุดนักเรียนใหม่เอาแป้งทาหน้า ปีนปีนเสียงแตรรถดังรีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่กุ้งกิ่งดีใจยิ้มแป้นเริงร่า กุ้งกิ่งเดินเข้าประตูสวัสดีค่ะคุณครูหนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทยออกกำลังกายยืดแขนเหยียดขาเจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดีชวนกันระบายสีศิลปะหันษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสายเล่นทรายปีนตาข่ายไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้านกินข้าวกลางวันอ้ำอร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดนอนสีหวานประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครูครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหันษา คุณครูใจดีเล่านิทานเรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจกุ้งกิ้งหลับสบายสายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อยเก็บที่นอนเรียบร้อยผัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุกกุ้งกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆมาเริงระบำร้องเล่นเต้นรำลันลันลันลา เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านสนุกสนานทั้งวันกุ้งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใสโรงเรียนจ๋าบายบายพรุ่งนี้มาใหม่จ้า
เด็กๆ เป็นไงบ้างคะ นิทานของเราในวันนี้สนุกไหมคะใบงานของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้สีเทียน ขีดเขียนอย่างอิสระตามจินตนาการของเด็กนะคะ เด็กๆจะใช้สีวาดเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆชอบ หรือว่าจะขีดเขียนอย่างสวยงามก็ได้ค่ะ
ตามจินตนาการเลยนะคะเด็กๆ แล้ววันนี้คุณครูเล็กและคุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย